ไม่รู้นะเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเอาไงดีวะ
จบเกมนี้ผมเลิกแล้วนะครับ
จบเกมนี้ผม
จะเลิกได้ไงแล้ว
มานอนแล้วมืดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะ5 ทุ่มแล้วน่ะ
ช่วงนี้นอนไวเดี๋ยวร่างกายแย่
นอนไวหรือไปหานอนทำความสะอาดเมียครับ
นอนครับนอน
อุ้ย
ใครขึ้นคันยิงธนูกดยิงธนูเลยฮะ โอ้โห
โห
เป็ดฝั่งนี้
ไอ้สั่งใครสอนให้เอาอเล็กยืนข้างบนนะ
เป็ดฝั่งซ้ายเป็ดฝั่งซ้าย
ได้
ก็มาดิก็วิ่งหามัน
มันยิงขาได้เนี่ย
ก็ยิงฝ่ามาดิ
มันไม่ได้กันเท้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ผมก็ยืนปั๊มได้ไม่เป็นไร ไอ้เป็ดแล้วมายิงช่วยหน่อยฮะ
โอเค ผมเจอแคดดี้มันเหรอ
ถอย ผมมาปาไฟถอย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 ผมแค่ปาไฟ เนี่ยเห็นเท้าไหม
อันนี้ผมก็ยืนบังให้ครับลูกน้องผมอะ
เท้าเนี่ยยิงเท้าเข้าไป
แม่ง เป็ดมาช่วยกูยิงหน่อยเฮ้ยนานเกินไปแล้ว
แตกต้องบวกแตกต้องบวก
แตกแล้วเนี่ยจริง
ยิงอยู่
เอาข้างล่างนินจาขึ้น
นั่นแหละครับ
นินจาขึ้นเจอผมแทงหมดแล้วครับ
ทางขวาก็มาบาน
ตอนนี้นินจาไม่เหมาะเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแนว
วิ่งไปไงวะเนี่ย ทางนี้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
ฮัลโหลเขามากันฝั่งนี้แต่เขาบุกอีกทางหนึ่งเด้ออ๋อหมอมันบุกสองทาง ยักเลย
ไอเนี่ยมันยืนทำไมเนี่ยไอเนี่ย
อ๋อจะมาชนฝั่งนี้เหรอ
ข้างหลัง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 เข้าครับ ไอ้เนี่ยสุวินัทสุวินัทข้างหลังเข้าละ
มันเข้าแล้ว
ขึ้นเอเลยครับ
เอาไหนเลยครับผม
กันหลังให้ผมหน่อย
โอเคโอเค
ข้างหน้าไอ้ ขอบคุณครับ โล่มันจะเข้าหน้า นินจาเติมไม่ได้เหลือแต่ตัวนินจาแล้ว
แทงแทงเด้งไปแทงเด้งไปแทงเด้งไป
โอ้ยของเบ้งคือไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
โอ้โหหลังเข้าไอ้เหี้ยหงเว้งอยู่บน เอาไงดีวะ
ไม่ผมช่วยซ้อนอยู่
ยอมแพ้ ยอมแพ้ครับ ผมไป นี่คือกุนซือของพวกเรา
อ้วนอ่ะ
ต้องถอยแล้วถอยแล้วไปจังหวะนี้ต้องถอยแล้ว
คนจับ
เฮ้ยธนูหมดว่ะ
ยึดเอได้แล้วครับ
ไปต่อเราไปต่อเราไปต่อ
ผมไปสนใจบีครับไปเข้าในเลย
ต้องเอาบีออกใช่ไหมครับ
บีจะยึดไม่ยึดก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเกิด
แค่จุดเกิดครับ
อ๋อ โอ้ย ธนูมายิงมาไกลเลย
ให้เขาเกิดไกลๆเรายึดเรากันบีไว้ ให้เขาไปเกิดนู่นเลยเกิดบ่อ
เอได้แล้วครับเกิดไม่ไกลหรอกเอยึดลูกเกิดหน้าเมืองครับ
ครับกันบีเลยครับผม
ฮันโซ
กันยึดในแล้วครับ
ฮันโซบุกผมแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
อย่าทำสนผมคุณปั๊บ ผมไม่
อุ้ยขอไปธงใหญ่อะ
อีกนิดเดียว
อย่ามาทำอะไรผม
ธงใหญ่นี่ข้างในนี่หว่าเดี๋ยว
ข้างในสุดเลย
เดี๋ยว
เนียนไปตอนไหนวะเนี่ย
ไปดีกว่า
ต้องรีบมาไม่ต้องรีบมา
โอ้ย มันเอาตัวอะไรไปวะ
นินจาไหลออกมาแล้ววะ
ไม่ต้องเข้าอเล็กทางนี้ก็ได้ครับเข้าทางตรงกลางไปเลยขึ้นบันไดเข้าขึ้นมาตรงกลางเลยครับอย่าไปบวกกับอเล็กบวกกับอเล็กไม่คุ้ม
อีกนิดเดียวใกล้ละ80เปอร์ละ
ไม่มีอยู่จริงหรอก80เปอร์นั้น
ครับยากครับ ยากครับ
เฮ้ยรีบเข้ามาข้างในกันแล้วพี่น้อง
กำลังไปครับไปไม่ได้ทหารน่ะ
เรายันไม่อยู่แล้ว ถ้าเราอยู่ในธงเราไม่ไอ้นี่หรอลดเวลาหรอ คุณจ้างหลังอะ
ทำไมมันกระตุกวะ แทงหน้ามาทีดิเอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะเนี่ย เปิดโปรแกรมอะไรไว้วะ
ปั๊บใจเย็นปั๊บปั๊บใจเย็นปั๊บ ที่ไหนค่อยๆคุยปั๊บ
กันขวาให้อยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ซ้าย
เป็นรังของ Alexander ยัง เราเข้ามาอยู่ในธงครับ
โอ้ยเหี้ยแล้วช่วยด้วยติด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหน
จะหนีไปไหนอะครับ
โอ้ยขวาโดนธนูยับเลยอ่ะ
เอากำ
เอ้า
ยิง
โดนลม
ไปต่อเราไปต่อเร็ว
ดันต่อไหมดันต่อ
เรายื้อไว้ให้ครบ5ดี เราจะเป็นไทยแล้ว
ปิดสายให้อยู่นะ
ใครไทยกระเดียนแทงหน้าทีดิ
เอา
มันมาซ้ายมันมาซ้าย
ได้ดิ แล้วจะรู้จักเลยของแบงเนี่ย
เรียบร้อยครับอย่างนี้ฮะติดฮะติด
เฮ้ยนินจา
ผมตายก่อนนะผมจะเปลี่ยนตัวเห็นเขาเล่นหอกเยอะอย่างนี้แล้วหมันไส้
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันนะรอไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเอง
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเราต้องยึดธงฮะ
เอาเลยเข้าข้างผมเลยผมยึดธงอยู่
อุ้ย เขาตายสามแล้ว
คุณโต๊ดเดี๋ยวพร้อมกันนะ
ผมโดนล้อมแล้ว
เดี๋ยวเราบุกพร้อมกันไหมครับ
รอพร้อมกันเลยครับรอถอยมารอพร้อม5 คน
เอาตั้งเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ
ตั้งเลยครับตั้งเป็นสี่เหลี่ยมไว้เลย
แน่ใจเหรอครับรอก่อนไหมครับถามก่อนไหมครับ
ใจเย็น
เอากิ๊กทอยก่อน
ใจเย็นวิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วใจเย็นวิ่งแล้ว
ทหารเลยพร้อมเลยทหารเลยพร้อมเดี๋ยวผมจะอันนี้ละ
ใครตั้งทางไหนครับ
เข้าไม่ได้ว่าแม่งมีตาเล็กว่ะ
เดี๋ยวรอก่อนผมมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาเลยมุมนึง
เอาทหารเขาให้หมดก่อนเอาทหารเขาให้หมดเลย หมดก็คือจบ
บิ๊กซากุระแทงหน้ามัน
ไป3 ทีครับ
เดี๋ยวเราต้องตั้งแนวอ่ะ
ต้องฮีโร่
มาครับ
เอาทหารให้หมด ฮีโร่ปล่อยเขา
คุณ ทหารพร้อมยัง
พร้อมครับ
ไปทางไหนครับเนี่ย
ตรงกลางเลย
ไปใครแทง
เอาข้างหลังเอาข้างหลังคนให้ชนกันมากที่สุดอ่ะ
มาเดี๋ยวผมมาตรงนี้ด้วย
เชียร์ละเจอใครวะน่ะ กระทืบเลย
รถแตกแล้วรถแตกแล้วรถแตกแล้ว
ยันสวยเดิมเจอมาได้ตาม
ต้องแบบยันสองชั้นมามียันสองชั้น
เฮ้ยเราไม่ครบสี่มุม
พุ่งเลยฮะพุ่งเลยพุ่งเลย
จังหวะเข้าเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
เอาดีการกันเราก็มาเอาดี
ฟันกิ๊กทอยก่อน เก็บกิ๊กทอยให้ได้ก่อน
เอ้ยผมตาย
หน้ามัน
ผมตายผมตาย
ขี่ม้าเหรอขี่ม้าเหรอ
หน้าหัวหน้าเสร็จแล้วกองจะแตก รีบ finish หัวหน้ามันเลย เน้นหัวหน้าครับ Alexander ถ้า Alexander ตายกองจะแตก
เดี๋ยวเส้นเดี๋ยวเส้นเดี๋ยวเส้นเอาธนูให้หน่อยดิธนูซ้าย
แป๊บดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่ มาแล้ว
1 นาที
ไม่แตก
แล้ว
ถ้าผมตาย ไม่ทัน
ไหนละ
คุณจะชนะผมมันอีกอย่างอีกนาน
นี่แน่นี่แน่ดิ้นดีนักดิ้นดีนัก
กิ๊กทอยกิ๊กทอยก่อน
เอาเหรอ เอาเหรอ
Alexander ปาหอกได้ปามาแล้วจริง
กูวิ่งไปไม่ทัน
เอาเลย
เอาเหรอ
1 นาทีไม่น่าทันละ
ใช่ใช่25
อันนี้อะไร
ไปยืนในธงไม่ทันนะ
นี่ นั่นน่ะฟิลิปล้มฟิลิปล้ม execute ฟิลิป
ตั้งแนวตั้งแนว
โถมครับค้อนโถมเลยค้อนโถม ค้อนมาแล้วค้อนมาแล้ว
ไม่ได้
เอามาใกล้เอาใกล้เอาใกล้ลงที่สุดเลย
ผมเข้าวงไปก่อนนะเข้าวงไปก่อน
ใครจะเข้ามาใครจะเข้า
ค้อนโถมเลยครับน่าจะชนะ
ดันเลยเดี๋ยวผมโอ้ข้างหลังผมโอ้ข้างหลัง
กันสามเหลี่ยมก็ได้ ดี
21 วิ
ต้องอยู่ในวงอ่ะ
เอาไม่ได้ค้อนอ่ะเข้าไม่ได้
ก็ดี เข้ามาดีค้อน
ผมกำลังวิ่ง
วิ่งเข้าได้
โอ้
ยเหยียบธงไว้นะฮะอย่าปล่อยธงนะ
นี่ทะลวงก็เหรอ นี่ทะลวงก็เหรอ
ทนอีกนิดครับทนอีกนิดนึงทน
มอเข้าแล้วครับกำลังเดินไปครับ
เหยียบ
ละครไม่โคตรแรงเลยอะอะไรวะ
เหยียบธงไว้ก่อน
บอกแล้วคุณไม่เจอม้าผมหรอก
ดูดูดู Alexander มันดีอย่างนี้นี่เอง
ถ้าเล่นแรงแบบอย่างนี้ได้นะจะดีมากเลย
คุณไม่